สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสัตว์ห้วยทราย วันนี้เราจะไปดูโชว์ลับที่มีแต่เหล่าสัตว์เท่านั้นที่จะรู้ แนะนำตัวฉันก่อนฉันไก่ฟ้าหน้าเขียว แต่หน้าฉันสีฟ้า ไปพบกับโชว์แรกได้เลย
พัมพะระลัมพัมพรามพัมพัมพราม
พล่ามไปเรื่อย และนี่คือโชว์ลับแรกเพื่อนฉันชะนี กูแกว่งไปมาด้วยมือเดียวสองมือและจับตาดูให้ดี ไม่ใช้มือ นั่งชิงช้า และไม่ต้องให้ใครแกว่งให้ แกว่งเองสบายใจ นั่น แกว่งชิงช้าเอง สบายใจเฉิบและนี่คือโชว์ลับที่สอง นาคร้องไต่กำแพง โปรดจับตาดูให้ดี โปรดฟังให้เพราะที่หน้าเวทีกันอีกสักครั้ง พร้อมจับมือแฟนๆ และนี่คือโชว์ลับที่สาม เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นนกเงือก ฮะ วัยรุ่นทำไร หืม วัยรุ่นทำไร ทำไรวัยรุ่น ฮะ ทำไร วัยรุ่นทำไร ผม ผม ผมทำอุปกรณ์อยู่ เป็นยังไงกันบ้างกับสามโชว์ลับที่ผ่านมา
อ่าเสือ
และนี่คือโชว์ลับที่เด็ดที่สุด
เสือ เสือ
กับโชว์สี่
เอาเร็วมา เอามาเอามา
ไข่
เร็วมา
เลียงผา
นี่
โปรดจับไข่ เอ้ย
นี่เร็ว
จับตาดูให้ดี
นี่นี่ เอาเสือ เสือ เสือ นี่ ปีเตอร์ ปีเตอร์ เร็ว นี่ไง
เดี๋ยวเสือเดี๋ยวปีเตอร์
แตงกวาเร็วมา กินแตงกวาเปล่า
จัดให้สักดอกซะละมั้ง
เสือ เสือ โอ้ยงอนเลย เสือ
ถามว่ายังกล้าโชว์อีกเหรอ เราบอกตรงนี้เลยว่าเราโชว์ให้สุดแล้วไปหยุดรับยาที่ช่องสองพบกับพญากระรอกดำ มีอำนาจมากในระบบกระรอกทั้งหลาย แต่ตอนนี้ท่านโชว์การนอนลืมตา เป็นยังไงกันบ้างกับโชว์ลับทั้งห้าไม่ต้องประหลาดใจเพราะฉัน ยังชื่อไก่ฟ้าหน้าเขียว แต่หน้าฉันสีฟ้า สวัสดีครับทุกคนพบกับลุงพามในเที่ยวไปเรื่อย วันนี้อากาศดีนะครับก็มาเที่ยวกันที่สวนสัตว์ห้วยทรายและนี่ก็คือลานจอดรถของสวนสัตว์ห้วยทรายครับเป็นที่กว้างขวาง สามารถจอดรถได้หลายคันเลยทีเดียว และก่อนที่จะไปชมสวนสัตว์เราก็มาเข้าห้องน้ำกันให้เรียบร้อยนะ ตรงที่จอดรถเลยครับ สำหรับสวนสัตว์ห้วยทรายก็มาง่ายๆครับเพราะว่าสวนสัตว์นั้นตั้งอยู่ระหว่างทางชะอำไปหัวหินหรือถ้าเอาให้ง่ายกว่านั้นก็พิมพ์คำว่าสวนสัตว์ห้วยทรายในแอปแผนที่ในโทรศัพท์ครับ และที่สำคัญที่นี่ก็เข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยครับ แล้วเราก็เดินไปอันนี้ก็เป็นป้ายแผนที่ของสวนสัตว์แสดงไว้นะครับ ในส่วนของทางเข้าสวนสัตว์ก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับที่นั่นก็จะมีทางเข้าแล้วก็ป้ายของสวนสัตว์ห้วยทรายอยู่ แต่ก่อนจะเข้า เราก็ แวะไปที่ร้านค้าของสวนสัตว์ห้วยทรายกันสักนิดหนึ่ง ร้านค้านี้เราก็จะ ได้ซื้ออาหารสัตว์เข้าไปเป็นผักผลไม้นะครับในตะกร้าละห้าสิบบาท ก็มาซื้อกันไปฝากๆเหล่าบรรดาสัตว์ น้อยสัตว์ใหญ่ด้วยกัน เดี๋ยวมาดูประวัติของที่นี่กันนิดนึงนะครับสวนสัตว์ห้วยทรายนี้มีชื่อทางการว่าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า โปรดเกล้าให้จัดตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณดังกล่าวให้เป็นศูนย์ศึกษาพัฒนาทางด้านเกษตรกรรม โดยเน้นการปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูสภาพป่าให้คืนสู่ความอุดมสมบูรณ์ จากนั้นได้ทรงมีพระราชดำริ ในการขยายพันธุ์เนื้อทรายซึ่งเป็นสัตว์ประจำถิ่นที่สามารถนำมาปล่อยให้ใช้ชีวิตกลับคืนสู่ป่าดังเดิมได้ จึงเป็นที่มาของการจัดตั้งสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พอเดินจากประตูเข้ามาเราก็จะได้รับการต้อนรับอันอบอุ่นของน้องสัตว์ทั้งสองฝั่ง เราก็มุ่งไปที่ฝั่งซ้ายก็จะเป็นน้องละองละมั่ง ก็ยืนรอเราเพื่อที่จะให้อาหารอยู่ ซึ่งเราก็พร้อมแล้วกับผักผลไม้ที่เรานำมาเราก็ไปให้อาหารกันเลย
Yes!
น้องละองละมั่งนั้นก็เป็นสัตว์ป่าสงวนซึ่งก็เป็นกวางขนาดกลาง โดยที่ตัวผู้จะมีเขาเรียกว่าละองส่วนตัวเมียไม่มีเขาเรียกว่าละมั่ง
มาเร็วมากินเร็วมา กินเปล่า
พยายามเรียกเท่าไหร่น้องก็ไม่มากินสักที ไม่แน่ใจว่าน้องกลัวอะไร หรือว่าจะกลัวลุงกันแน่ พยายามหันมาอีกกลุ่มหนึ่ง น้องก็ไม่เข้ามากิน แถมยังเดินหนีลุงอีกต่างหาก พร้อมมองกลับมาด้วยสายตาแปลกๆ อย่าเข้าไปนะลูกมนุษย์หน้าแปลก ลุงก็เลยตัดสินใจ หันไปกรงอีกด้านหนึ่ง ซึ่งก็จะตัวนี้ก็จะเป็นกวางป่า ที่นี่ก็ดีครับ มีป้ายบอก ชนิดของสัตว์ป่าที่เรากำลังดูอยู่นะครับ ตัวนี้ก็คือกวางป่า น้องๆก็มาชิดกรงเลย อันนี้ก็คือน่าจะชินกับการให้อาหารของคนอยู่แล้วนะครับ สำหรับกวางป่าก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
หืม
โดยตัวผู้สังเกตได้ง่ายๆ ก็จะมีเขา ส่วนตัวเมียก็จะไม่มีเขา น้องก็ไม่รอช้าเนาะ เราก็ป้อน น้องก็กินอย่างอร่อยอร่อย อันนี้ก็เป็นแตงกวาน้องก็ชอบนะครับ ชอบทุกตัวเลย ส่วนตัวนี้นั้นก็พอดีเราจับไม่น้องกินไปทั้งอันเลย แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าน้องน่าจะมีกรามที่แข็งแรง
อืม
และผักผลไม้ที่เราให้ก็ไม่ได้แข็งมากนะครับ น้องก็สามารถกินได้ ลุงก็พยายามจะให้น้องทุกตัวได้กิน
แล้วตัวนั้นไม่ได้กินเลยอ่ะฮะเอาตัวไหนอ่ะเออรู้แล้วไปมากินน่ะโอ้รู้แล้วจะกินยังไงอ่ะอ่ะมาดิมาเอานี่ก็เกียร์ใหญ่เลยเพียบแล้วเพียบเลยคราวนี้
หนูขอบ้างหนูขอบ้าง ลุงก็พยายามจะให้ทุกตัว แต่บางตัวก็เข้ามาไม่ถึงเนาะ เพราะว่า
เพียบเลย
เพื่อนๆก็มาแย่งพื้นที่กันอยู่
โถเอ้ย
ตัดกลับมาฝั่งตรงข้าม ก็พบว่าน้องละองละมั่งก็เหมือนกับมายืนรออะไรบางอย่าง ลุงก็คิดว่าน่าจะมาขอผักผลไม้กินแหละ
มากินเปล่าอ่ะเร็วมาเอาเปล่ามาเร็วมาดิมาดิอ่ะมาเร็วตัวเล็กมาเออ
หนูขอเข้าไปก่อนนะ หนูอยากกิน หนูอยากกิน
มา กินอ่ะกินเหรอกินกล้วยเปล่าเอากล้วยเลยเอากล้วยอ่ะ
อืม กล้วย อืม หวานฉ่ำเวอร์
อือหืออายอย
ถัดจากกรงกวางป่าก็จะมาพบกับ เจ้าเนื้อทรายครับ ก็เห็นไกลๆนู่นนะ อยู่ในร่ม ทนอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เจ้าเนื้อทรายนี่ก็เป็นกวางขนาดกลาง มีขนสีน้ำตาลเข้มเลยทีเดียว มีเขาเฉพาะตัวผู้ข้างละสามกิ่งนะครับ ก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง เพศเดียวกับเจ้า กวางป่าเหมือนกัน นี่อยู่มาอยู่ใต้ร่ม ร่ม ร่มต้นไผ่
ไงนุชอืมเราสวยไหมนุชนี่นะจ้า รูปร่างเนื้อทรายละจ้านุช จ้าเอ๋
อ้าวพวกเราทำตัวให้ดีหน่อย นุชมาดูแล้ว
อืมจะทำตัวให้ดียังไงอืมแผลบแผลบอืมฉันจะเลียขนฉันน่ะอืม
ก็จากทางเข้าเข้ามา ก็ทางซ้ายขวาก็จะมีสัตว์ประเภทกวาง หลังจากเดินเข้ามาเรื่อยๆก็จะถึงทางแยก ตรงนี้ก็จะมีทางแยก ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็มีป้ายบอกเราจะไปทางไหนก็จะไปดูอะไรก็สามารถดูจากป้ายนี้ได้เลย ลุงก็เลือกเดินมาทางซ้ายก่อน อันนี้ก็จะเป็น กรงของนก เหล่าบรรดานกก็อยู่ในนี้ ซึ่งเป็นกรงที่ใหญ่มาก ซึ่ง ก็ จะเห็นว่า มีการจัด สวนอยู่ข้างในให้เหมือนธรรมชาติ ซึ่งจะทำให้ สัตว์ป่าก็ยังอยู่ได้ อย่างมีความสุขด้วย และที่จะไปดูกันต่อกรงไกลๆนั่นเลย โชว์ละอันดับสี่ โชว์ไข่เลียงผา อ้าวอ้าวไข่ไม่ไม่โชว์ไข่แล้วเหรอลูก จะดูทำไมไข่ดำๆของหนู ดูหน้าใสๆ ตาแบ๊วๆ หูกลางๆ น่ารักน่ารักของหนูดีกว่า เจ้าเลียงผานี้มีขนหยาบและยาว มีสีดำเกือบทั้งตัว หูยาว มีเขาทั้งสองเพศ กีบเท้าและเท้าแข็งแรงมาก จะเห็นได้ว่าจะอาศัยอยู่ตามป่าที่มีหน้าผาหรือโขดหินสูงชัน และนี่คือหนึ่งในสัตว์ป่าสงวน ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ เฮ้ย ได้เวลาซ้อมอีกแล้วนะเนี่ย น่าเบื่อจังเลย อ้าว ซ้ายขวา ซ้ายขวา เอา ถ้าไม่ตายดีกว่า คุกวงใน กัดหูเลย
และนี่คือสัตว์ป่าคุ้มครอง ที่หน้าตาคล้ายหมีแต่ไม่ใช่หมี แต่มีชื่อว่าหมีขอ ตกลงเป็นหมีหรือไม่ใช่หมี จริงๆแล้วไม่ใช่หมี เป็นจำพวกชะมดหรืออีเห็น ซึ่งก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หน้าคล้ายหมี เหมือนมีใครทำอะไรหาย ร้องเรียกอยู่นั่นแหละ ไม่มีสมาธิ ซ้อมเลย และก็ไปต่อกันที่ ตัวตึงยืนหนึ่งในป่าใหญ่ พร้อมเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน โชว์ลับอันดับหนึ่งของเรานั่นเอง เจ้าชะนีนี้ก็ได้รับสมญานามว่าเป็นเจ้าป่าแห่งการห้อยโหน ชะนีจัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม กลุ่มเดียวกับลิงที่ไม่มีหาง ในประเทศไทยก็มีสี่ชนิดด้วยกัน ก็คือชะนีมือขาว ชะนีมือดำ ชะนีมงกุฎ และชะนีดำใหญ่ ปัจจุบันชะนีเป็นสัตว์ป่าที่มีความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์จึงกลายเป็นหนึ่งในสัตว์ ป่าคุ้มครอง
นี้มีนม
เอาใครเอาขออันนี้
ในชิงช้า
โย่และนี่คือเสียงจากชะนีวัด โหนแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด ร้องเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะโหนมึงก็ต้องห้อยมาก่อน ได้เวลาโหนมึงก็ต้องห้อยมาบอก ใครมาบ่นอะไรพึมพำพึมพำหนวกหูชะมัดญาติเลย นั่นสิพี่หนูกินไม่มีความสุขเลย มามาเดี๋ยวจะแนะนำเคล็ดลับที่ทำให้ร้องเพลงแล้วเสียงดีก็นี่เลย กินแตงกวาข้างๆกรง อืม เสียงจะดีแน่นอน ที่นี่ก็จะมีสวนแบบเปิด มี จัดแบบธรรมชาติ มีต้นไม้ มีน้ำล้อมรอบ ให้ชะนี ได้อยู่แบบธรรมชาติ วิ่งให้สุดแล้วหยุดที่กล้วย พามาดูโชว์ลับอันดับสาม นกกก หรือนกกาหัง เอ้ย กาหัง หนึ่งในตระกูลนกเงือก ตัวผู้และตัวเมียมีลักษณะคล้ายกัน แต่ตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่า ตัวผู้มีตาสีแดงทับทิม โหนกมีสีดำที่ด้านหน้าและด้านท้าย ตัวเมียตาสีซีดและไม่มีสีดำที่โหนก หนึ่งในสัตว์ป่าคุ้มครองที่มีความเสี่ยงจะสูญพันธุ์ ว่ายังไง เพื่อน หนู หนูไม่มองลุงเลยนะหนู ทางนี้หนู
ใช่
หนู
เรียกเรานกกาหัง
หนู เรียกไม่หันเลยหนู
งอนแล้ว
หนู พอดีมาเห็นน้องอ้าปากแล้วก็อยู่ชิดติดกับกรงแบบเลยไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไร
ฉันก็แค่ร้อนนิดหน่อย วันนี้ฉันจะมาสาธิตการกินกล้วยของนกเงือก ก่อนอื่นก็หากล้วยที่มันพอดีคำ หลังจากนั้นก็คีบมันขึ้นมา แล้วก็ใส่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 ให้ลงคอไป แต่ว่า
เอ้า ทำไมต้องไปกินไกลๆ
เหม็นขี้หน้า
กองก็ตีแรงเกิน และนี่คือสุดยอดโชว์ลับ ลำดับที่ห้าที่กล้าโชว์ กับพญากระรอกดำ เคยโชว์นอนหลับแบบลืมตาไปแล้ว และนี่คือการโชว์การกินแบบห้อยหัว สำหรับพญากระรอกดำ เป็นกระรอกชนิดที่ใหญ่ที่สุดในโลก หางยาวเป็นพวง ขนตามตัวและหางมีสีดำสนิท บางตัวอาจมีขนที่สะโพกหรือโคนหางออกสีน้ำตาล ขนบริเวณแก้มและท้องเป็นสีเหลือง และนี่คือสัตว์ป่าคุ้มครองที่เสี่ยงจะสูญพันธุ์อีกหนึ่งชนิด
หน่อยจังเลย
จากนั้นเรามาต่อกับหมู่สัตว์ปีกทั้งหลาย มาดูกรงแรกกันเลยนะครับว่าเป็นสัตว์อะไร และนี่ก็คือนกยูงไทย อยู่ไหนอะยูฮู อ๋อ อยู่นี่ นกยูงไทย ตัวผู้มีสีสันและหางยาว แผนหางมีดอกดวงที่สวยงามบนหัวคอและ อ้าว นกยูงหลุด ช่วยบอกเจ้าหน้าที่ทีเร็ว
ไม่ต้องตกใจ เขาอนุญาตให้ฉันออกมาเดินเล่นได้ เพราะฉันนิสัยดี
และนี่ฉันเอง เหยี่ยวแดง แรงฤทธิ์ ตัวมีสีน้ำตาลแดงยกเว้นที่หัวและอกมีสีขาว ปลายปีกมีสีดำ ขามีสีเหลืองไปและแวบ ผ่านไปกับ เจียวแดงแรงฤทธิ์ขี้เขิน มาดูต่อไปเป็นกรงใหญ่เลยอันนี้บรรจุไปด้วย นกนานาชนิดและมีนกตัวหนึ่งที่ มีลักษณะคล้ายลุงเลย ก็คือนกตะกุม คล้ายยังไงไปดูกัน นกตะกุมนี้ลำตัวด้านบนสีดำเหลือบเป็นมันใต้ท้องสีออกขาว ส่วนหัวและลำคอเป็นหนังสีเหลืองแก้มแดงมีขนขึ้นห่างๆทำให้ดูล้าน วายหัวล้าน เหมือนตรงไหนหัวฉันดูเหมือนล้าน แต่ลุงอะ หัวล้านเลย
Hello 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 อยู่ไหน
และแน่นอนเป็นใครไม่ได้กับโชว์ลับที่สองนาคร้องไต่กำแพง
ว่าไงลูก ได้ไหม อ๋อร้องเสียงหลงเลยลูกเอ้ยทำอะไรอ่ะ
และนี่คือนากที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก ชื่อว่านากเล็กเล็บสั้น นอกจากเล็บสั้นแล้ว หน้าก็ค่อนข้างสั้น และลำตัวยังอ้วนสั้นอีกด้วย
แหมว่าเราสั้น หืมน้อยใจนะ แต่เราก็น่ารักนะ ไม่เชื่อก็ลองมาหาเราดู อืม และที่เราเสียงดีก็อีกอย่างนี่แหละ แตงกวาช่วยเราเสียงดี อืมงำงำงำนอกจากเสียงดีแล้ว เพื่อจะทำให้อะไรอะไรมันยาวขึ้นบ้าง
เดี๋ยวจะพาไปดูสัตว์ที่ลุง ชอบมากอีกชนิดหนึ่ง มาดูซิว่าเป็นสัตว์อะไร นั่นเลย นั่งอยู่ตรงนั้น นี่คือค่างแว่น เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่เรียกว่าค่างแว่น เพราะมีวงกลมสีขาวรอบตาเหมือนกับใส่แว่นอันเป็นที่มาของชื่อนั่นเอง
ข้าง ว่าไง จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ทางนี้ ทางนี้เร็วเออเป็นไง
น่ารักเลยทีเดียว
เออน่ารักข้างแว่น เออเออเกาโชว์เลยอ่ะเออ
ข้างแว่นนะ เออ เออ
สนิทกันหรือไง ไม่สนิทอย่าลิเรียกเธอ
เออ เออ
สวนสัตว์ห้วยทราย นอกจากจะเป็นสถานีเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่าแล้ว ที่นี่ยังรับสัตว์ป่าที่ได้รับบาดเจ็บ มีความพิการหรือกำพร้าพ่อแม่ ทั้งจากถูกล่าโดยมนุษย์ จากอุบัติเหตุ หรือจากภัยธรรมชาติ โดยสัตว์ป่าจะได้รับการรักษาและดูแลเป็นอย่างดี จนพร้อมและถึงเวลาที่เหมาะสม สัตว์เหล่านี้ก็จะถูกปล่อยกลับคืนสู่ป่าตามธรรมชาติอีกครั้ง ถ้าเมื่อใดรู้สึกแย่ๆ จิตใจอ่อนล้า และอยากไปทะเล เพื่อบอกให้ทะเลสู้ๆ ก็แวะมาหาเหล่าบรรดาสัตว์ป่าที่สวนสัตว์ห้วยทรายกันก่อนนะครับ มาดูความน่ารักของพวกเขา มาให้อาหาร มาพูดคุย มาให้สวนสัตว์แห่งนี้ได้โอบกอด ช่วยเจือจางสิ่งแย่ๆลงกันได้บ้าง หรือถ้าไม่มีโอกาสก็สามารถโอนเงินมาช่วยเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่าตามโครงการนี้ได้เลยครับ สิ่งมีชีวิตต้องการความรัก ต้องการความอบอุ่น ต้องการที่อยู่อาศัย ต้องการความปลอดภัย สัตว์ป่าก็เช่นกันครับ
นั่นแน่บินมาทักทายได้แล้วหรออืมทำไมอ่ะอืม
มาดูความน่ารักของพวกหนูๆได้ ตามเพจสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายนะ
เหรออืมบินมาต้อนรับได้เหรออืมจะ
อย่าลืมมาหาหนูนะ
พล่ามไปเรื่อย